สวัสดีครับ วันนี้ผม OT Peerawat นะครับ วันนี้เราจะมาทำเอ่อ After Effects ในการทำ Tutorial Breakdown นะครับ ว่ามันทำยังไงเอ่อ Tutorial Breakdown นี่มันมีเอ่อหลากหลายรูปแบบนะครับแล้วผมจะเริ่มสอนทีละรูปแบบแล้วกันนะครับ อันนี้คือหน้าตาตัวอย่างของในการทำ breakdown ผมจะเล่นให้ดูนะครับ โอเค เราก็จะเห็น Tutorial Breakdown ว่ามันเอ่อไหลลงมาตามที่เรา keyframe นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มสอนเลยแล้วกันนะครับ ผมจะทำการ breakdown ของเอ่อภาพนิ่งแล้วกันนะครับ วันนี้ เอ่อถ้าเข้ามาแล้วมันจะมีให้เลือกให้กด เอ่อ Composition นะครับ แล้วกดดับเบิลคลิกเข้าไปครับ โอเค เราจะได้ไฟล์ที่ทำมาจากเอ่อ Photoshop มาแล้ว คราวนี้เราจะมา keyframe ว่าการทำมันมีอะไรบ้าง โอเค เดี๋ยวผมจะทำสักประมาณ สิบ Layer แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะทำเอ่อ breakdown ในรูปแบบที่หนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ กดตัว P ครับ แล้วเราเลือกเฟรมที่เราจะคีย์ไว้ครับคือผมเอาประมาณแค่เอ่อห้าเฟรม แล้วกดคีย์ตรงนี้ก่อนครับ กดติ๊ก กดคลิกซ้ายลากมาครับ แล้วกดเอ่ออันเนี้ยลากขึ้นไป ให้เฟรมตรงนี้มันเลื่อนขึ้นไปครับเห็นไหมครับว่า keyframe มันจะเลื่อนลงมาครับ ทับแทนที่เก่าที่เราตั้ง Mark ไว้ แต่ว่าอันนี้มันเป็น Composition คือเราอยากว่าใส่สีอะไรบ้างเนี่ย เราก็เอาตรงเนี้ยไปที่สีแดงๆเฟรมไว้ครับ แล้วกดดับเบิลคลิกเข้าไปครับ เราจะเห็นว่ามันจะขึ้นมา Composite ในอีกอันหนึ่ง เราลองกดดูครับว่ามันมีอะไรบ้าง มันมีเมฆ แล้วก็มีปรับแสงสว่างขึ้น แล้วก็จะมีย้อมเป็นสีภาพ คือเราต้องการมาเป็นทีละ layer layer คือเราไม่ต้องการให้แบบลงพืชเดียวทีเดียว เราก็จะต้องไปดูตรงนี้ครับว่ามันอยู่ที่อันแรก แล้วกลับมาอันนี้ คืออันนี้เป็นมันจะอยู่เป็นอันแรกครับ แล้วก็กด keyframe แล้วลอง keyframe ตัวนี้ดูครับ กดตัว P ครับ กด Mark ไว้ให้มันให้ตำแหน่งมันอยู่กับตรงนี้ครับ แล้วกดมาที่อันเก่า แล้วลองเลื่อนขึ้นไป ถ้าเราจะเอาให้มันเหมือนกัน เราก็กดตรงนี้แล้วกด Ctrl C Copy ครับ แล้วกดอันนี้กด Ctrl V ครับ แล้วก็จะได้มาที่แบบเหมือนกัน ลองดูอันนี้ครับ โอเค เราก็จะได้ตรงนี้ในรูปแบบของ Composite ในข้างใน Layer ว่ามันใส่อะไรบ้าง แต่แล้วเรามาลองดูครับว่าตรงนี้มันหยุดที่เท่าไหร่ เราให้เอาเข้ามาอีกอันนี้แล้วเอาเฟรมแดงมาลากตรงนี้ครับ เพื่อจะได้รู้ว่าตำแหน่งจุดจบของมันตรงนี้แล้วกลับมาที่ตรงนี้ครับ เราจะได้รู้ตำแหน่งว่ามันจบตรงเฟรมนี้นะ เสร็จแล้วมันก็เหมือนเดิมครับ ว่าเราก็เอาไป กดตัว P เหมือนเดิม นี่ครับ ทำอย่างนี้ไปจนกว่าจะครบ โอเค เราก็จะได้รูปแบบที่หนึ่งเอ่อของ keyframe Position เสร็จแล้วนะครับ ลอง preview ดู โอเค เดี๋ยวเราไปแบบที่สองดีกว่าครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มรูปแบบที่สองคือการ mark keyframe คือให้มันแบบชวบชวบแวบเงี้ย เดี๋ยวผมจะ mark เลยแล้วกันครับ ให้ปรับจากตรงคำว่า add เป็น sub subtract คือหน้าจอมันจะดำตรงนี้ครับ คือเราต้อง mark มันออก ผมจะกด keyframe ครับ แล้วผมจะเอาประมาณ สิบ เฟรม ให้ลาก keyframe แดงๆไปประมาณนี้ครับ แล้วก็กดลากตรงนี้ให้มันออกจากหน้าเฟรมวิดีโอของเรา แล้วคราวนี้เราดูครับ เห็นไหมครับว่ามันจะเลื่อนไป ถ้าเราต้องการให้มันแบบฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟุ้ง เราก็กดเอ่อ mark feather แล้วก็ปรับตามที่เราต้องการครับ ผมจะเอาประมาณ ยี่สิบ แล้วกันครับ คราวนี้อันต่อไปอ่ะมันก็จะเป็นเหมือนอันแรกครับ คือผมก็จะ Copy จากอันแรกที่ผมทำแล้วทำต่อๆไปใน layer ต่อๆไปครับ ให้กดคลิกตรงคำว่ามาครับ แล้วกดคำว่า Ctrl C Copy ครับ แล้วคราวนี้เราจะเอาให้มันต่อจากตรงนี้ แล้วก็ลากลูกศรตรงนี้เข้ามาครับ แล้วกดตรงนี้ครับ แล้วกด Ctrl V ครับ วางลงไป เราลองกด เอ็ม เอ็ม ดูครับ เห็นไหมครับว่ามันขึ้น keyframe มาแล้ว แล้วลองเลื่อนดูครับ เห็นไหมครับว่าภาพเนี่ยมันไป ลองกดตรงนี้ดูครับ นี่คือ keyframe ที่เรา Mark ไว้ครับว่ามันไปตามภาพ เสร็จแล้วเราลองทำทุกอันดูนะครับ โอเค เดี๋ยวลอง preview ดูแล้วกันครับว่ามันเป็นรูปร่างหน้าตายังไง ให้กดศูนย์ครับ โอเค เราก็จะได้รูปร่างหน้าตาแบบที่สองของการทำ breakdown แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มทางการทำเอ่อ breakdown ในรูปแบบของอันที่สามแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มการทำรูปแบบของ breakdown รูปแบบที่สามที่ผมจะทำแล้วกันนะครับ คือการให้มันต่อต่อกันไปให้มันขึ้นมาเปิบเปิบเปิบตามลำดับ layer ที่เราเรียงไว้แล้วกันนะครับ อย่างแรกคือผมจะเอาเราให้มันต่อกัน แล้วก็นับไปครับ ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ นี่เราจะเสร็จแล้วครับ แล้วก็กด preview ดูแล้วกันครับโอเค เราก็จะเสร็จแล้วในการทำ breakdown สามรูปแบบที่ผมสอนไปนะครับ มันจะมีอีกหลากหลายรูปแบบคือทั้ง opacity นะครับ คือกดตัว T คีย์ลัดนะครับ เราลองเลื่อนมันดู ตั้งค่า keyframe ไว้ แล้วกดศูนย์ลอง preview ดูแล้วกันครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะชอบแบบไหนก็ลองทำดูแล้วกันครับ โอเค เดี๋ยวผมจะจบการทำ tutorial ตรงนี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า ถ้าอยากให้ผมทำอะไรก็บอกได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ